สวัสดีครับผม มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ ไปได้ ไปลงแพครับวันนี้ มากัดวังครับ กัดวังครับผมวันนี้ หาปลาธรรมชาติครับ ที่ลำห้วยน้ำคันฉูครับ
เรียกไปเราฟังมากันนั่นดอกกลางเปลี่ยนอยู่
กับทีมงานครับผมนักเลงปลาขาลุย
ไง
ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ครับ วันนี้4 คนครับวันนี้ เดี๋ยวรอชมผลงานครับ
โอ้โหได้แล้ว
พี่น้องเดี๋ยวมารอชมครับวันนี้เดี๋ยวเอา3 เซนลง ดูบรรยากาศรอบๆเตรียมตัวกันแล้วจะได้ลงแล้ว
หันรอบๆหน่อย
แพนกล้องหน่อยแพนกล้องหน่อย
กล้องไปหน่อยครับดูครับ
โอ้ตีนเหยียบช้างกูเลยเนาะมึงนี่เนาะ
ขอโทษครับ
นี่ละคุณเอ้ย
ขวดมีน้ำด้วย
เย็ดเค
ไม่ยึดแค่ยึดเมียคนเดียว
เมียนบ่โว้เย็นเอากันดีละมึงอ่ะ
เอ้าเกิดมาสั้นนี่ยันผีผีพระ
ตะไว้ตะไว้ตะไว้ เบื้องละวันหน่อยเบื้องละวันหน่อย
หัวเขาลอยหัวเขาลอยค่อยเพิ่ม
ไปเรื่อยๆน้ำแล้วก็ตะตอบแล้วก็ น้ำเขาได้ปลากระทายเด้อ โอ้โชว์ความดูโชว์ความดู
4 เซนครับ4 เซน
หันไปหา
4 เซนไม่ให้สี่วะ4 เซนไม่ให้สี่4 เซน อ่ะ4 เซนนั่น ให้สี่4 เซน
คือตรงนี้ป่าแล้วสิจอมไม่โตวะ
เอาอันตัวท้ายอันตัว
เห็นว่าเห็นว่า ซูมซูม
น้ำน้ำบุญแล้วก็ไปพูดนิด บุญ
โอ้ยหาแม่มึงไป
เดี๋ยวดังไฟกันนะครับ
โอ้ผมขึ้นแล้วจอมมึงมาผมอ่ะ ผมเอาที่มาทางไหนวะ
ปลาขาวมุกครับปลาขาวมุก พอพอพอ
เขาไป
เว็บมันรถอีก
กู กินตังค์ให้นั่นกูเล่นด้วยเปลี่ยนเว็บหนีเลย
ช่วยได้หน้าหมอต้องเก็บ
นวดขายพี่น้อง โจรขโมย เฮ้ย เดี๋ยว2 บาทแล้วบอกอ่านต้องกดทีเดียวสองเทียนอ่ะ
ได้กำไรยังไง อาทิตย์นึงกี่บาท20
จีนกูไปแล้วอะ
เดี๋ยวเพิ่มตังค์เพิ่มตังค์
เพิ่มเบ็ดเพิ่มเบ็ด
ที่นั่งทางล่างดีกว่านั่งตัก
เมื่อวานแตกดังไง
ก็รวยอะนะก็เข้าตลอดอะนะ ก็ฟังเสียงเขาด้วยนะอ่านนะ
ป้าป๋าตอนนี้ไม่ได้เสียงคุณน่ะ
หนูมันก็ไปรู้เลย โอ้ เออเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ไม่รู้ก็ไม่รู้
โอ้ปลาหยางลงไปน้ำอ่ะ
นี่ไงมา มีเกี่ยวมึงรูดหาเทียยังไม่ได้จะเชื่ออยู่ ไหน แม่ ไม่เกี่ยวมีทำไมวะ
นี่ เนี่ยหมุน นั่น โอ้อันนี้มันทีเดียว ถ้าอันนี้ขอบๆเนี่ยมันหมุนปุ๊บหมุนปุ๊บเนี่ยตังป้าแตกป้าแตกป้า
ก็ถือ 30
อะไร30ได้30ได้เยอะกว่ามึงแล้ว
ปลาแล้วเนาะปลาเนาะ
เอา34แล้ว ได้กี่กินไม่ได้ โอ้หมา
เรียนนี้กูเรียนน่ะบ้าเอ้ย
ขอนะประโดขอนะขอหมดบ้านหน่อยนะ ซื้อต่อก็ได้นะเดี๋ยว
ไปเมียกินวางยาเมียอยู่เยอะ
งั้นไม่ได้พาตายไม่เจอเขาจม
วางยาเมีย
ก็เนี่ย12 บาทเขาก็ได้กันนะทำเล่นๆอ่ะนะอ่านนะ
เยอะมั้ง โอ้ย ขอโทษจะลง
วันละเย่ กูว่าจะกินปลาเดี๋ยวกูจุกตายพอดี ผมมีหมองยึกแห่เฮ่
เฮ้ยดูเปียก มีเตียอีก
ขาดแล้ว
ปวดกาดบ่เนี่ย
พวกไปแล้ว
พวกพาไปเอารถดีกว่า
ได้เลย
รีสอร์ท
ดังวันเลยวะ
แทบแม่งไปรับโทรศัพท์กูตบหัวแตก บ้านตลาดตำสมมันเลยแต่ว่านี่ตามอยู่วะ เพื่อนสมปะ เพื่อนสม
แล้วก็
เพื่อนสม
อยู่เลย
บ้านลาด
ร้านในไทย
มันมีเรื่องขายอยู่ บอก
ร้านไม่เบียวอะ
หากว่า
เสียนน้อยเสียนน้อย
เอาเด้อเบิ่งเด้อเนี่ยเสียน้อยเสียน้อยบางทีเตี๋ย อันอะดิ
ปลาคนแน่คนบ่เสีย แหจะกอกบอกเขาน้ำ
8 ศอก
หัวเราเสียนดูนะให้เราฟันนะ โอ้จุกไข่หำบัดเนี่ยกลัว โอ้ยตายตายตาย ไอ้ยืนได้จักหน่อยนี่โอเคเลยแม่งเสียบเสียงเออเสีย
คอจิบตัวปะคอ
ต้มเดี๋ยววะ
สั่งมาถึงสายก็ได้ถึงไอ้นั้นเลยสิ
บ่อสายกระไดนั่นของพ่อ
โอ้ดึงบ่ขึ้นเลยติดพัก
อยากว่าเอาสายกระไดใส่มันก็ธรรมดา
บ่นวดแล้วมันมาให้แบบครบชุดเลย
ค่าแหมัน 430หรือว่าไงเนี่ย
นั่นมาแพง
เพราะว่าค่าส่งมันแค่60 บาทร้านนั่นน่ะ
ไอเสียนน้อยด้วยเนี่ยเสียนอันเนี่ย อยากยุ่งกับมือ โอ้มีหลายตัวเลยล่ะ ยกโชว์กล้องด้วย
เอานะถ่ายอีกลูกไหนกล้องให้แท้
นี่ดิ
อันเป็น ได้ตัวเดียว
ว่าให้เจ้าเอาขึ้นมาโชว์แน่ว่าสั่น
โชว์เลยเตะถังเทรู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 
โอ้มีปลาตองเว้ยมั้งไง
ได้ประคองอะไรเมื่อกี้เนี่ยพ้นขุ่น
ทางไป ทางไป
ครับใส่ยาวๆเนี่ย คนนี้ประกล้าศพูด เอามาพี่
ไปซ้ำทางมือ
ตายยาวๆเนี่ยตายจะนั่นเนี่ยกูจะคัดตัด โอ้มีเตียนในแหมันเลย เรื่องผมว่าประโดดดิ ขาดเลยแหกูอ่ะ โอ้ขอแต่นี่เนี่ย
มึงรู้ได้ยังไงว่ามันขาด
เจ้าบหวาน
เก็บเอาตีนนับเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู ห้อนตีน
เอามุมไว้
ขาวมีตัวงามว่ะ
นักเหรอ
หวานนี่ที่เสียมะขาต้องหวานเลยเนาะ
ยังเบา
กล้าไม่ได้มา กล้าไม่ได้จับต้องอยาก กล้าไม่ได้ตัวนึง
ดีๆนะ
อ้าวได้ปลาคอตัวเก้าอ่ะเออ
เอาแล้วมึงได้ก็ถือไว้งี้เหรอ อุ้ยเกือบ พี่กี
เราก็ต้องกดปลาคอก่อนแม่งออกเดี๋ยวเราอีกขวดหน่อยนึง กินแล้วก็นอน
ไหนแก้วน้ำ
ใจแป้งกูกลับไปที่เขียวเหมือนเดิม ไม่สน
FC FC FC
น้ำ พุ่นพุ่นพุ่น สวยแล้วสวยแล้ว
ขึ้นฟังขึ้นฟัง
4 เซนครับ4 เซน
มาถึงแล้วพี่ เดี๋ยวจะฝากป๋าไปไว้น้ำ
กันนวลนี่
กดไงกดไงกดไง กดไง เอา พี่
โว้ยอียาไปไทยกับบ่มีเกิด
โอ้ปรากฏไงอย่าให้โยนไปเถอะ เอาไปย่างไปก็ได้ เอาอันนั้นก็ได้กดใหญ่คือกันวะ
โอ้หมานแท้ ของเสียหลายหมานแท้
ห้ามพูดต่อยเด้อห้ามพูดต่อยเด้อ
ไม่ช่วยดอกไม่มีค่าขนม
เอาไปขายนี่
เอาไก่ก็เอาถังมาใส่อยู่เลย มันปรากฏนะ เอา
สองตัวนั่นก็ได้แล้ว50 บาทปรากฏอ่ะ
ต่ำไหมป่ามือนี่
โอ้ดิ
เอาแฮใต้วอรถให้พ่อ
เอาดูครับเสียนพงครับเสียนพงครับ โอ้ขาวเต็มแหเลยครับ เสียนแอดอยู่ไม่ไหวครับลอยน้ำมาแล้วครับ
ดีกว่ากันว่า
นี่ครับกองเชียร์ครับ
คุณทะเบียงคุณทะเบียง
ผลเสบียงครับ ส้มตำครับผมส้มตำ
เฮ้ยบ่แม่น
นี่ครับครึ่งชั่วโมงแรกครับดูปลาครับ นี่คัดไซส์มาแล้ว
ปรากฏใหญ่ปรากฏใหญ่
กดใหญ่ครับผม
เอามากองเบ็ดให้ผมเนี่ยนะ
นี่ก็ปลาขาวครับไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ขี่รถไปเอาพื้นรถว่ะ
ครับผม
เราปากคอ
ปลาธรรมชาติครับ กัดดังครับ
ย่างปลาคอหลาย
หวานได้ครึ่งชั่วโมงครับคนละ4-5 ทีครับปลาเยอะครับวันนี้ ไม่มีบวชครับวันนี้ไม่มีบวชครับ
วันนี้มีแต่ตัวงาม เมื่อวานนี่ยังว่ามีตัวน้อยเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวปรากฏ
เมื่อวานนี่ยังไม่งามปานนี้เลย
นี่ครับ4 เซนครับ
บ่ได้แต่งมันเนาะ
สวยครับวันนี้
หากัน หากันบ้านตาม
ปรากฏ
เต็นท์น่ะเจ้าของเอาเหียสองครึ่งไปลงไว้เนี่ย
เดี๋ยวมานั่ง นั่งได้ป่ะเนี่ย
ดูครับเซียนน้อยครับ
เดี๋ยวจะพูดบอกเดี๋ยว
มีปลาบ่
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นโชว์ดูอัน อันโชว์อัน อันโชว์อัน
อ้าวว่าถึง
โอ้ไม่มีครับไม่มีดูฝั่งนู้นเดี๋ยวซูมไปดู
เหียนบ่เนาะฟังไรเนี่ย เหียนนึกว่าเอ๊ะ นึกว่าเจ๊ถามแหกูอยู่น้ำกูพี่แล้ว ครับ หย่านะบ่ถือดอกเนี่ยพี่เก็บ เจ๊สิพอได้เก็บอยู่
โอ้พอได้เก็บครับพอได้เก็บ ดูเซียนพงครับ วันนี้เรามาหาน้ำคลองครับผม ไม่ได้เสียเงินครับฟรีลงตะแลง ไม่มีบวชครับวันนี้
มือลงด่างมันเลย มือกลับวัง
โอ้
เป๊ะน้องหน่อยเขาเดี๋ยวพี่
ฮะ มันสั้น
ครับกักด่างกักด่างคุณนี่เขามากัก หมา
อ๋อดูครับ
มันสั้น
ดูพง
ว่ามีอย่างแค่มันสั้น โอ้ยแอดกับเบอร์ติ๊บแล้วมันลงแบบนี้
3 โมง
โอ้ดูครับปลากระโดดครับ
ไม่ได้บ้านน้ำเมียประดูนะวะ
ดูเซียนจีครับ
ผมไปกี่ผู้ถือคนนี้เนี่ย
เอาให้ได้ให้เอ็น
โอ้ยได้ก็ให้ละวันเถอะว่าจะละวันแจก
โยนแหลงน้ำคือมันแบบ
เลื่อนมาดำมาเลยลงดาวตามเลยเหรอ น้ำเย็นนี่ก็ไม่กินเนาะพ่อนะ
ลุ้นครับมาลุ้นไปด้วยกันครับผม
ดูกูอ่ะ
โอ้ยได้บ้านบ่เนาะแบบนี้เนี่ย
ได้ค่ะได้
โอ้ ปลาขาวครับ สุดยอดครับผม
มันยังบ่อันนั้นนี่
พระเอกพระเอกพระเอก
โอ้บ้านไก่
มึงขี่
บอกแล้วไปบ้านไก่ ไปบ้านไก่นี่ถืออยู่
กูว่าตนาจ้านี่แหละเอาแม่งจนมันประโดดทำแม่งกูขาดมุนเบิด
เอาแม่น่ะจ้าเห็นเปลี่ยนแล้วจะไปบังเอิญไปเก็บ
ว่าแม่นเดี๋ยวมันขาดเบิดแล้วเนี่ย แหเก้าเนาะถือเดี๋ยวกับรวดรวดเด้ เป็นบาดเจ็บน้ำกระดังแต่ว่า
ไปแล้ววันนึงอ่ะต้องมาดักแอด
เออเข้าป่า อันมึงร้อยมามึงร้อยมาอัน โจกเด้อ เออหากินง่ายเว้ยหนุ่มนะ ปานนั้นละหนุ่มเอ้ย มุดน้ำน้ำแง้มจะได้สวงมาค่ะ เนี่ยอย่าของนะมึงกินไปหลายอ่ะ
หัวถือน้ำก็ได้รุ่นเนี่ย
นั่นแหละ
ทำไม ลึก
หัวถือน้ำก็ได้รุ่นเนี่ยเป็นหยัง
เนี่ยปิดเลยมาบาดเดี๋ยววะ
ผมจะมีป่ะเนี่ยสมอมุกว่าตามอ่ะ เออลงไปโทรศัพท์น่ะ
เออได้ปลาขาวจูละตัวหนึ่ง
มาเด้อกดเลยมาแม่
เลือกก่อนเด้อทำสามอยู่นี่ละ
เปียกครับ ห้าง คน
มันเป็นโทรศัพท์เปียก
ลมกูจ้างไปตีปากคนกูอยู่บาดเนี่ย
อ๋อจ้างเขาไหนบอกมา
เรากดน้อยนึง
บ่ไหว ผมรักจมได้ช่วงนี้ มีบาดแผลบอกมา มีบาดแผล
ต่อสูงมา
ฮะ
ต่อสูง
ถ้า
ฮะ ฟาดหน้าร้านเลยฟาดใส่ร้านเลย
ใช่จ้างตีปากตีปาก
ตีปาก ที่ว่าสูงเป็นลังหัวหมดที่เนี่ย
ใครแตกรัวคนนะ พี่เจี๊ยบ เสือวิอาร์ที่เจ้าใช้จะได้เปิดยัง
เปิดเปิด
ไม่ได้เปิด
ป่ามูนี่เฮ็ดจังไดมันสิได้เนี่ยวะ เส้นตามกับพ่อค้านี่
เปิดทั้งตัดต่อแต่ว่าเสียไม้น่ะเดิมๆอยู่
ถ้าจะเปิดเดี๋ยวผมพาไปเปิด เด็ดแท้
โอ้ยไม่ต้องเปิดดอกเสียไม้เปิดแต่ไอ้ดี
เปิดได้เสียพอไอ้ดีไม่ต้องเปิด
รอบสองครับ ขึ้นมาอีกแล้วรอบหนึ่งครับ สวยๆเลยครับ
ไซส์สวยไซส์สวย
สวยๆครับ ปลาขาวอีจู้นะครับ หรือว่าอีไทย ของเซียนจีครับ โอ้ชะโดน้อยก็มีหมานครับวันนี้หมานบัตรฟรีครับ ไม่ได้เสียตังค์ครับ
น้ำเอาไปชั่งให้ นั่นแหละปลาข้อน่ะ
ยังไม่ขึ้นครับตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ3 ชั่วโมง ได้กันครับคนละ10 กว่าโลแล้วครับ ปลายังเหลืออีกเยอะครับหวานไม่ทั่วกันครับน้ำลึกครับ น้ำยังไม่หยุดไหลเลย
ก็ขี่
ครับพระเอกเราวันนี้ครับ หมันกว่าเพื่อนครับวันนี้
วันนี้แล้วเก็บหลาย เก็บหลายวัน
อยู่ไซส์ครับปลากดครับกดกับปลาช่อน ผลงานครับวันนี้
เดี๋ยวน้องมาเขาหูมา
พอได้กินครับ
พอได้อยู่
แหได้
พอได้อยู่
5-6 โล
จากพันกับพันเอาลวด
ได้กิน
5-6 โลครับ เสียแนท
เออ
ยังไม่ขึ้นครับสู้ต่ออยู่ครับ
นี่เก็บ เก็บ
ไปเลย
แพ้แล้ว เบิ้งดีจ้ะ
นี่ครับทำเรียบร้อยครับรอส่งครับ
บ่ถึงหรอก
เฮ้ยตัวนี้ละ
ปลาคอ
เอา
เอาเนี่ยเจอปลาคอ
บ่ได้มาแล้วเท้า
เอาละเล็กไฟฟองดิ
เดี๋ยวปลาคอมาแล้ว
ในกระเป๋า
ฮะ
ในกระเป๋า
เอาแค่ฝาฟองนะ
อืม
เนี่ยอย่าง
ถังขาวอยู่ไหนมาอัน
ถังขาวอยู่ข้างล่างหรือเปล่า